มาผมมาแล้วนะแฟน เอฟ ซี จ้ามาฟังทางนี้ ผู้ใหญ่ลีจะมาบอกข่าว ผู้ใหญ่ลีจะมาบอกข่าว ผู้ใหญ่ลีจะจุดเศร้าจำไว้ให้ดี เป็นผู้ใหญ่บ้านมานานหลายปีมุ่งทำความดีกับชาวประชา บำบัดทุกข์และบำรุงสุขชาวบ้านมีทุกข์ก็ช่วยแก้ ไม่เคยละทิ้งหน้าที่ ไม่เคยละทิ้งหน้าที่ จะทำความดี และมีเมตตา ผู้ใหญ่ที่อยากเป็นยูทูบเบอร์จะนำมาเสนอด้วยสาระดีๆ ขอบคุณที่เมตตาปราณีกดไลค์ให้ผู้ใหญ่ลีและกดติดตาม ผู้ใหญ่ลีเป็นช่องน้องใหม่ ผู้ใหญ่ลีเป็นช่องน้องใหม่ ขอบคุณจากใจของผู้ใหญ่ลี ขอบคุณแฟน เอฟ ซี ทั้งหลาย ทั้งหญิงทั้งชายที่ติดตามผู้ใหญ่ลี ไม่มีอะไรที่ตอบแทนน้องพี่ ไม่มีอะไรที่จะตอบแทนน้องพี่ ผมผู้ใหญ่ลีขอบพระคุณแฟนแฟน
ตำบลกระหวันนั้นนะครับใช้งบประมาณไปประมาณหนึ่งล้านนะครับหนึ่งล้าน สามหมื่นเจ็ดพันยี่สิบสามบาท นี่คือการดำเนินการนะครับในการต่อสู้นะครับ เพื่อเอาชนะ การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่จะนำเรียนนะครับพี่น้องของเราและก็ผู้มาร่วมประชุมให้ทราบเรื่องของอุทกภัยนะครับ เทศบาลตำบลกระหวันนะครับมีผลกระทบอยู่นะครับตามที่รายงานไปสามหมู่บ้านนะครับสามหมู่บ้านก็คือ หมู่สาม บ้านระหัง หมู่หกบ้านจะเนียวและก็หมู่สิบสองจะเนียวพัฒนานะครับ มีโครงการที่จะนำไปนะครับเสนอจังหวัดห้าโครงการในการซ่อมแซม ในส่วนที่เหลือนะครับเก้าหมู่บ้านเมื่อวานเห็นหนังสือนะครับในการสำรวจเข้ามาแล้ว เทศบาลตำบลกระหวันก็จะนำนะครับ กองช่างเข้าไปสำรวจเพื่อที่จะประเมินการในการที่จะซ่อมแซมใช้ประมาณ ในส่วนนี้นะครับ การดูแลนะครับต่างๆนั้นเทศบาลตำบลกระหวันนั้นให้ความสำคัญกับทุกหมู่บ้านนะครับกับทุกหมู่บ้าน ขอบคุณในส่วนของเจ้าหน้าที่นะครับ ในส่วนของสมาชิกสภาเทศบาลของเราที่ให้ความสนใจนะครับ ในเรื่องของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ขอบคุณท่านผู้นำท้องถิ่นท่านกำนัน ท่านผู้ใหญ่บ้านทั้งสิบสองหมู่นะครับในการร่วมด้วยช่วยกันทำให้ตำบลกระหวันของเรานั้นเข้มแข็งต่อไปขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีตำบลกระหวันนะครับ ท่านดูแล แปดเก้า ครบอีกนะครับ รับครับ ครับผม ขอบคุณครับชุดที่สองนะครับ หมู่หกหมู่เจ็ดหมู่แปดหมู่เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง ครับ ท่านประธานในพิธีในวันนี้นะครับซึ่งก็มีพี่น้อง ได้นำปัจจัยนะครับในการร่วมทำบุญ ในวันนี้มาพร้อมกันในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่าน นายอำเภอขุนหาญได้เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เรียนเชิญครับ ทุกท่านพนมมือขึ้นครับ มินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชย ยามะ อิมินาสกาเรนะ สังฆังอภิปุชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ อารัธนาศีลพร้อมๆกันครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ภะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังพันเต ปังสุกุลจีวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปังสุกุลจีวรานิ ปฏิคันหาตุ อมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าบังสุกุลจีวร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ผ้าบังสุกุลจีวร กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย เป็นกาลนานเทอญ
สาธุ
ครับ